ผมต้องประคองไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ กาวมันแห้งนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นปืนกาวครับ ตัวนี้เป็นปืนกาว ปืนกาวร้อนนะครับ ตัวกาวมันจะมีความเหนียว หาตำแหน่งที่ชอบแล้วก็ ยิงกาวออกไปนะครับ พัดลมมาเป่าก็ได้ครับ เพื่อให้มันแห้งเร็ว ครับหรือใช้ ปากก็ได้ครับ เป่าให้กาวมันแห้งครับ นี่ก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปเป่าพัดลมมานะครับ ให้กาวมันแห้งไว เนี่ยครับ ถ้ามันมีเปื้อนกาวตรงไหนเราก็เอามีดคัตเตอร์ กรีดออกได้นะครับ กาวตัวนี้พอแห้งแล้วเนี่ยมันสามารถใช้มีด ตัดได้กรีดได้ครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กนะครับ ตัวท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ นะครับ แน่นครับ ก็ยิงกาวให้ทั่วครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ จนมั่นใจว่ามันแน่นพอนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับนี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวรุ่นนี้ครับผม